ยืนกลางบ้านทิศมันอยู่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบสอง ถึง สามร้อยสามสิบเจ็ด ในปีนี้นะครับ
อืม
นะไปสิ้นสุดกันอีกทีหนึ่งประมาณวันที่สี่กุมภาปีหกเจ็ดนู่น
อืม
นะพ้นละพ้นดาวตรงนี้แต่มีวิธีแก้ไขนะครับ ถ้าเราโยกย้ายไม่ได้นะครับวิธีแก้ไขนั้นออมชอมโดยใช้โลหะ แวววาว นะครับเป็นทองเหลืองก็ได้ นะครับเป็นสแตนเลสก็ได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างภาพเนี่ยเราเอาไปแก้นะครับไปวางเป็นที่ประดับเป็นที่โชว์เฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งไปเลยนะครับ
อืม อืม
ให้มันเป็นทองเหลืองอ่ะง่ายๆดีกว่านะทองเหลืองแวววาวหรือสแตนเลสก็ได้ชิ้นใหญ่ๆหน่อยนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะชิ้นใหญ่ประมาณสัก รัศมีประมาณสักสิบ เซนสิบกว่าเซนสูงสักหกสิบแปดสิบเซนให้มันชัดเจนเลยเป็นแจกันก็ได้ครับไม่ต้องไปใส่ดอกไม้อย่างนี้หรอกครับเป็นแจกันก็ได้
อืม ให้มันมีลักษณะสีแวววาว
แวววาวนะครับ
โลหะแวววาว
ใช่แล้วถูกต้องก็
ในกรณีที่ ที่บางคนอาจจะแบบว่า เอ้ย เราย้ายทิศไม่ได้ เราแก้ด้วยวิธีนี้
ใช่ได้ได้อยู่วางตามมุม
อืม
นะครับวางไปตลอดหรือวางชั่วคราว
อืม ค่ะ
ได้ทั้งสิ้นนะครับนี่คือวิธีแก้ส่วนไอ้นอกบ้านเนี่ยนะครับนอกบ้านตัวนี้เนี่ยเขาก็จะแขวน ระฆังทองเหลืองนะครับอย่างในภาพนะครับเป็นระฆังชิงกาเบล
อืม
นะไม่ใช่ระฆังแบบวัดนะ
<chuckles> ใหญ่ไปอาจารย์
ไม่ไม่แบบวัดเป็นหยินนะระฆังมีหยางกับหยินนะ
<laughs> อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่ถ้าระฆังคว่ำแบบเป็นวัดมีพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไม่เอานะ
อ่า
นะครับเป็นชิงกาเบลแล้วก็เอาไปโพออก
อืม
เอาเชือกออกไม่ต้องมีใครมาเคาะแบบพ่อขุนรามคำแหงนะคือแบบเอาเอาเฉพาะเนื้อมันอย่างเดียวนะ
เอากระดิ่งให้อย่างเงี้ย
ใช่เอา
ในรูปเนี้ย
วัดที่ปากได้สักแปดนิ้วเป็นมงคลนะแต่แปดนิ้วตอนนี้หายาก
อ๋อ
นะครับเก้านิ้วก็ได้กี่นิ้วก็ได้ไปแขวน
ค่ะ
แต่โอ้มันมีแต่หลายแต่นะแต่ปรากฏว่าหมดเวลาที่จะไปเจาะแล้วนะ
อืม
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศตะวันตกตกเฉียงใต้ห้ามเจาะ
อืม
ครับห้ามเจาะยิ่งทิศที่มีดาว มาทับซ้อนอย่างนี้นะทิศอสูรกับทิศดาวเบอร์ห้าทับซ้อนกันยิ่งร้ายกาจนะฮะเตือนไว้เลยว่าอย่าเด็ดขาดนะครับอันนี้คือทิศเลือกทิศที่ห้ามเจาะห้ามเคาะห้ามขุดห้ามรื้อห้ามตอกนะกระทบกระเทือนเลยนะก็ซาสัวซาคือสามครับสามทิศโดยประมาณเอาตะวันตกเป็นกลางนะครับ
อืม
นะขึ้นบนขึ้นไปทางใต้ก็ตกเฉียงใต้ขึ้นมาทางเหนือก็ตกเฉียงเหนือซาสัวสามทิศนี้สองร้อยยี่สิบห้าองศานะครับถึงสามร้อยสิบห้าองศานั้นนะครับ ห้ามกระทบกระเทือนเด็ดขาดเลยนะครับเป็นทิศอสูร
อืม ค่ะ
ซึ่งมันจะตามราวีเป็นสิบปีครับ
โอ้
ผู้หญิงโดนก่อนนะฮะ ผู้หญิงโดนก่อนเลยนะฮะรองมาก็เป็น
อ้าว
เรื่องของ คือแม่บ้านนะครับแม่บ้านแล้วก็พ่อบ้านก็มีผลพอสมควร
อืม อืม
คนปีลิงปีไก่ นะครับปีจอพวกนี้เป็นจุดอ่อนของบ้านทั้งสิ้นแต่ถ้าไม่มีคนกลุ่มนี้ก็ไม่เป็นไร
อืม ค่ะ
นะไม่เป็นไรแต่ถ้ามีคนปีลิง
แต่ทางที่ดีหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงดีกว่า
ใช่ใช่มีคนปีลิงปีไก่ปีจออยู่อย่างเงี้ยจะโดนก่อนเลยถ้าคุณไปกระทบกระเทือนนะเป็นคนประเภทคนแก่นะครับคนชราเนี่ยนะคนท้องคนไส้คนที่เจ็บป่วยนอนอยู่แล้วน่าจะโดนก่อนเลย
อืม อืม ค่ะ
นะครับอ่าประมาณนั้นนอนเนี่ย
อืม
เราก็อยู่ที่ อยู่ที่ปลายเตียงนะเราเดินห่างจากปลายเตียงเนี่ยมาสักนิดหนึ่งประมาณสักเมตรหนึ่งสองเมตรนะ
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็ใช้เข็มทิศในมือถือเราอะสาดเข้าไปหัวเตียงเลย นะยิงเข้าไปถ้าคุณนอนในตั้งแต่สองร้อยเก้าสิบสอง นะครับมาถึงสามร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ นะฮะพวกนี้คือเขตที่ ดาวห้าเบญจพูดดาวห้าซวยซวยห้าเรื่องพร้อมกันอันเนี้ย มันมาเยือนแล้วก็คุณฝันร้ายตลอดนอนไม่หลับ
อ้าวอันนี้คือไม่ได้
แถมมีเจ็บป่วยออกนอกบ้านก็มีโอกาสล้มเหลวต่างๆมีอุบัติเหตุ นะครับมีแต่เรื่องซวยๆแหละไม่เอาเลย
อันนี้คือไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
นะครับ ไม่ได้เลยแต่แต่นะครับ
อ่าเดี๋ยวถ่าย
แต่ถ้ามันเป็นห้องเล็กๆห้องพักหรือว่าไม่นอนขวางเตียงยังไม่คิดจะแก้นะครับ
อืม
นะดื้อดึงหรือไม่เชื่ออะไรก็แล้วแต่ ลองลองเอาแจกัน
ก็ไปแก้อย่างที่อาจารย์บอก
ไปแก้
เอาใจกันเอาโลหะสีแวววาวอย่างนี้
ไม่ต้องเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เอาโลหะไปวางข้างเตียง
อ่า ไปแก้ดูไปพิสูจน์ดูเออ
ข้างหัว เออแต่ถ้ามันนอนไม่หลับมันฝันร้ายแล้วก็ไม่ต้องเชื่อครับเอาไปวางก่อน